เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง Andaman แรงดัน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาร์ รับประกันตัวเครื่อง หนึ่ง ปี เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปภายในบ้าน อุปกรณ์มาตรฐานที่มาพร้อมกับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง Andaman by Zinsano Hose Adapter ฟิลเตอร์กรอง สายฉีดมาตรฐานยาว ห้า เมตร กระบอกปืนยาว ก้านหัวฉีดแบบปรับองศา ก้านหัวฉีดแบบระเบิดหรือโรโตเจ็ต กระบอกแชมพู กระบอกปืนสั้นมาพร้อมกับข้อต่อสำหรับปืนสั้น ปลายหัวฉีดปืนสั้นแบบปรับองศา ใบรับประกันการใช้งาน คู่มือสินค้ามาพร้อมกับเข็มแทงปลายกระบอกปืน การประกอบการใช้งานเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง Andaman นำฟิลเตอร์ต่อเข้ากับข้อต่อทางน้ำเข้า นำสายยาวมาตรฐาน ห้า เมตรต่อเข้ากับปลายกระบอกปืนยาว ขันให้แน่นด้วยประแจ นำสายฉีดต่อเข้ากับบริเวณทางน้ำออก นำก้านหัวฉีดแบบปรับองศาต่อเข้ากับปลายกระบอกปืน สามารถปรับเปลี่ยนเป็นหัวแบบระเบิดหรือโรโตเจ็ตได้ หรือปรับเปลี่ยนเป็นหัวฉีดแบบแชมพู โดยการประกอบกับปลายกระบอกแชมพูในกรณีถ้าต้องการทำความสะอาดในพื้นที่แคบ สามารถปรับเปลี่ยนหัวปืนเป็นแบบปืนสั้นได้ โดยการถอดสายออก แล้วประกอบเข้ากับข้อต่อสำหรับปืนสั้น ต่อเข้ากับกระบอกปืนสั้น และนำก้านหัวฉีดแบบปรับองศาสำหรับปืนสั้นประกอบเข้าด้วยกันการใช้งานเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง Andaman หนึ่งร้อยยี่สิบ บาร์ ทำการต่อสายยางเข้ากับข้อต่อทางน้ำเข้า เปิดเครื่อง กดไกปืนเพื่อสร้างแรงดันน้ำให้มีความเสถียร ต่อหัวปืนเข้ากับตัวปลายกระบอกปืน สามารถปรับได้ทั้งแบบกระจายและแบบตรง การต่อกระบอกแชมพูเข้ากับหัวปืน ทำการถอดหัวปืนออก นำกระบอกแชมพูติดตั้งเข้ากับปลายด้ามปืน สำหรับการผสมน้ำยา ใช้ปริมาณน้ำยาหนึ่งส่วน ปริมาณน้ำสองในสามส่วนของกระบอกแชมพู การเก็บรักษาเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง ทำการปิดเครื่อง ถอดสายยางออกจากข้อต่อทางน้ำเข้า กดไกปืนอีกครั้งเพื่อไล่แรงดันหรือน้ำที่ขังอยู่ เก็บอุปกรณ์และรักษาให้เรียบร้อย ควรนำเครื่องออกมาใช้อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง กรณีถ้าใช้เครื่องเป็นระยะเวลานาน สามารถทำการตรวจสอบฟิลเตอร์ ทำการดึงฟิลเตอร์ออกมาจากตัวเครื่อง เพื่อตรวจสอบสิ่งสกปรกและทำความสะอาด เมื่อทำความสะอาดแล้วนำฟิลเตอร์กลับเข้าไปในบริเวณตัวเครื่อง เมื่อปลายกระบอกปืนมีการอุดตัน สามารถถอดปลายกระบอกปืนแล้วนำเข็มแทงจิ้มบริเวณปลายกระบอกปืน จากนั้นนำไปล้างทำความสะอาด